สนับสนุนรายการโดย ปริ้นถูกดิจิตอล เริ่มต้นใบละ 2 บาท ล้างอาจรูปจากมือถือ ทำป้ายไวนิล ภาพสวยส่งงานไว สนใจติดต่อ 088 817 5545 หรือแอดไลน์ผ่าน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ คุณกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตร
โอ้โหเสียงนี่นะ แหม
อืม
เหมือนพระเอกหนังยุค90นะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออ เออโอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องนี้กันฮะ ตู้หมายเลข4เรื่องราวเป็นไงเชิญครับ
ครับ ครับ ก่อนอื่นผมขออนุโมทนาบุญใหญ่กับพี่เนตรด้วยนะครับ
โอ้สาธุฮะ
ครับ
ครับ
เรื่องนี้ครับ ผมขอให้พี่ๆใน stream ฟังเป็นเรื่องเล่า
อืม
หรือเพื่อความบันเทิงนะพี่
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมขออธิบายภูมิประเทศ ประเทศที่ผมจะเล่าครับ
อืม
ประชากรของเขาเนี่ย ของประเทศเนี้ยประมาณสัก52 ล้านคนครับ
บอกประเทศได้ไหม
ได้ครับ
เออบอกไปเลยไม่เป็นไรหรอกมันกว้าง
คือประเทศ อ๋อครับคือประเทศเกาหลีใต้ครับ
ๆที่เราอยู่นั่นแหละอืม
ใช่ครับ
ครับ
พื้นที่ของเขาก็ประมาณสักมีก็ประมาณสักแสนกว่า ตารางกิโลเมตรเองครับ
อืม
ถ้าเทียบเท่ากับบ้านเราเนี่ยเล็กกว่าบ้านเราประมาณสัก5 เท่า
เออ
ครับ ระยะทางจากภาคเหนือลงมาใต้บ้านเขาเนี่ย ก็ประมาณสัก400กว่ากิโลเองครับ
อืม
แล้วก็คนประเทศเนี้ย เขาจะนับอายุครรภ์เนี่ยตั้งแต่ในท้องเลยนะพี่
อ๋อ
ครับถ้าคลอดออกมาเนี่ยเขาจะนับ10
เออ
เดือนเลยนะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
อ๋อ เออเออ
ครับบ้านเรานี่คลอดออกมาจะนับ1 เดือน
ครับ
ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ
อืม
เรื่องนี้นะพี่ ผมเนี่ยได้รับฟังมายังไง ผมก็จะถ่ายทอดให้แบบ ที่
เขาเล่ามา
ผมให้พี่ๆฟังครับ
เออ
ที่ผมรับฟังเข้ามาครับ
อืม
ผู้ที่นำเรื่องที่มาถ่ายทอดให้ผมฟังนี่ แกชื่อว่าลาอุนครับ
อืม
ครับซึ่งพี่คนเนี้ยเป็นลูกชายของ นายจ้างผมเอง เวลาแกมาเล่นมาหาผมเนี่ย แกได้ยินผมเนี่ยชอบฟังเรื่องผีทุกวัน
อืม
จนพี่ลาอุนเนี่ยแกก็เลยเล่าเรื่องประสบการณ์ของพี่แกเนี่ย ให้ผมฟังครับ ก่อนที่ผมจะเล่าเนี่ย ที่จะถ่ายทอดให้พี่ๆฟังนี่เรื่องนี้ครับผมเรียบเรียงนี่ โอ้ยากนะพี่
อืม
ยากมากครับ
อืม
ด้วยการสื่อสารครับเพราะว่าเรามันคนละภาษาครับ
อ๋อเออเออเออ
อ่าครับ
เข้าใจอืม
ครับแต่มันมีความโชคดีกว่าพี่ มันมีโทรศัพท์รุ่นหนึ่งครับ เป็นเวลาเขาพูดออกมาเนี่ย เป็นภาษาบ้านเขาครับ
อ๋อ
พอผมเปิด speakerphone เนี่ย
อ๋อ
มันจะแปลออกเป็นภาษาบ้านเราครับ
อ๋อเออ
ครับนั่นคือ พูดยี่ห้ออะไรเนาะพี่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรดี
ครับมันเป็นครับมันเป็น รุ่นซัมซุงครับรุ่น S24 ครับ
อืม อืม
ผมก็เลยได้ นำเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้ฟังครับ
ได้เลยอืม
ก่อนอื่นผมขอใช้ชื่อตัวเองนะพี่
ครับ
แทนพี่ลาอุนนะพี่
อืม
เพื่อจะได้ถ่ายทอดนี้ได้ง่ายขึ้นครับ
อืม
ผมขอพาพี่ๆเนี่ยย้อนไปประมาณสัก20 ปีกว่าๆที่แล้วครับ
ครับ
ตัวผมเองเนี่ย ช่วงนั้นก็อายุประมาณสัก เกือบจะ20แล้ว
อืม
ครับผมเนี่ยได้สอบติด โรงเรียนชื่อดังครับแห่งหนึ่ง
ครับ
แต่ระยะทางเนี่ย ห่างไกลกันมากครับจากบ้านของผมครับ
อืม
ส่วน detail ของบ้านนี่ครับส่วนใหญ่เนี่ยคนประเทศเนี้ยประเทศเกาหลีใต้เนี่ย ใครมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ย ถือว่านี่เป็นเศรษฐีเลยนะพี่มีตังค์เยอะแหละ
อืม ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะมักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเตอร์ครับ
อืม
หรือบ้านเราก็เรียกว่าคอนโดนั่นเองพี่
อ่า
ครับ เพราะว่ามันเป็นด้วยประเทศเนี้ย
มันเล็ก
เขามีพื้นที่น้อยใช่ครับแล้วประชากรเขาเนี่ยก็เพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปีครับ
อืม ครับ
ครับด้วยประเทศเขาเล็กนี่แหละครับ กลับมาที่ part ของผมนะพี่
ครับ
ครับ คือถ้าใคร เนี่ย ได้เรียนหรือเข้าโรงเรียนดังๆเนี่ย เวลาเราจบออกมาเนี่ยครับก็จะสามารถหางานได้ง่ายขึ้นครับ
อืม
ก็เหมือนบ้านเราเลยนะพี่
ครับ
ครับ พอตัวผมเองเนี่ยได้สอบติดครับได้ไปเรียนอยู่โรงเรียนแห่งเนี้ย เป็นโรงเรียนประจำนะพี่
ครับ
ผมเนี่ยก็มีเพื่อนๆที่สนิทกันเนี่ย และพวกเราเนี่ยก็มีบ้าน ที่อยู่เมืองเดียวกันครับ
อืม
นั่นคือกรุงโซลครับ
ครับ
แต่บ้านเขาจะเรียกว่าซออุนครับ
อ่า
ครับชื่อบ้านเขาครับ
ครับ
มีอยู่มาวันหนึ่งครับพี่ ผมเนี่ย ได้รับข่าวว่าจะมีงานแสดงคอนเสิร์ต
อืม
เป็นนักร้องที่ผมชื่นชอบครับ
ครับ
เป็นวงป๊อปของประเทศหนึ่งครับ ที่จะมาเปิดคอนเสิร์ตเนี่ย ที่เกาหลีใต้ในกรุงโซลครับ
อืม
แล้วผมเนี่ยก็เลยได้โทรศัพท์ครับ ไปชวนเพื่อนๆที่สนิทกันครับ แล้วก็ได้พากันพูดคุยกันครับตกลงกันทั้งหมดเนี่ยเราจะไปด้วยกันทั้งหมด4คนครับ
อืม
เพื่อนที่สนิทกัน ในความรู้สึกของผมนะครับทั้งดีใจทั้งตื่นเต้น ครับที่จะได้พบเจอศิลปินเนี่ยที่พวกเราเนี่ยชื่นชอบกันครับ
อ่า อ่า
พอถึงวันที่พวกเราเนี่ย จะต้องมารวมตัวกันครับเพื่อจะเดินทางเนี่ยไปกรุงโซล ด้วยรถไฟกันครับ
ครับ
ตัวของผมเนี่ย รวมไปถึงเพื่อนๆเนี่ยก็ได้พูดคุยด้วยความตื่นเต้นและดีใจครับ แต่ละคนเนี่ยก็พูดคุยกันว่าก่อนที่จะมารวมตัวกันเนี่ย ที่จะไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย รู้สึกว่าพวกเราเนี่ย ตื่นเต้น นอนไม่ค่อยหลับกันครับ
อืม
ครับ ต้องบอกก่อนนะพี่พวกเราทั้ง4คนเนี่ยได้มาเรียนอยู่ที่ โรงเรียนทางภาคใต้ครับ
อืม
ของประเทศนี้ครับ ส่วนกรุงโซลเนี่ยคืออยู่ภาคกลางครับ ระยะทางเนี่ยก็ประมาณสัก160 กิโลเมตร
อืม
ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยพวกผมเนี่ยจะกลับบ้านเนี่ย จะมาหาครอบครัวก็ประมาณสักอาทิตย์ละครั้งครับ
อืม
ซะเป็นส่วนใหญ่ครับ พอหลังจากที่พวกเราทั้งหมดเนี่ยได้เลิกเรียนครับก็ได้นัดหมายกันว่า เดี๋ยวพวกเราเนี่ย จะพากันเนี่ย ไปขึ้นรถไฟรอบสุดท้ายกันครับ
อืม
เพื่อจะไปถึง บ้านพวกเรา ที่ สถานีแห่งเนี้ยที่กรุงโซลนี่ครับ
อืม
มันจะเช้าตรู่พอดีครับ
ครับ
และแล้วครับตัวพวกผมกับเพื่อนๆเนี่ย ก็พากันกดซื้อตั๋วครับซื้อตั๋วรถไฟครับ ในเว็บหนึ่งครับ แต่ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่า มันแปลกๆครับพี่
อืม
ทุกตู้ทุกโบกี้เนี่ย รถไฟเนี่ยครับ มันเต็มทุกตู้ครับ
ครับ
ทุกที่นั่งครับ แต่จะมีอยู่ตู้ตู้หนึ่งครับ นั่นคือตู้หมายเลข4ครับ
อืม
มีอยู่แค่ตู้โบกี้เดียวครับ
อ๋อ
ที่ยังว่างอยู่พี่
โบกี้ที่สี่
ครับ
อืม
แล้วพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรกันมากครับ คิดอยู่อย่างเดียวกลัวอยู่อย่างเดียวครับว่า กลัวจะไม่มีที่นั่ง
อืม
ครับกลัวจะกลับบ้านไม่ทัน
ครับ
ครับ เพราะตู้อื่นๆเนี่ย เขาจองกันเต็มไปหมดแล้วครับ
อืมอืม
ซึ่งพวกเราเนี่ยก็เลยตกลงกันว่า ถ้าเราไม่กดซื้อ เดี๋ยวมันจะไม่มีที่นั่ง
อืม
หลังจากที่กดซื้อตั๋วอะไรเสร็จครับ พวกผมเนี่ย ก็รอเวลารถไฟจะมาครับรอบสุดท้ายครับ ช่วงนั้นจะเป็นเวลาประมาณสักรอบสุดท้ายก็จะประมาณสัก6 ทุ่มครับ
อืม
จะเป็นขบวนสุดท้ายพอดีครับ พอรถไฟวิ่งมาถึงชานชาลาครับ พวกเราเนี่ยกับพวกผมทั้งหมดเนี่ยทั้ง5คนเนี่ยก็รีบที่จะรีบไปนั่งครับ
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยถึงกับตกใจครับ เฮ้ยขึ้นมาทันที รู้สึกว่ามันแปลกๆในตู้โบกี้นี้พี่
อืม
ไม่มีใครสักคนเลยครับ
อ๋อ
ในตู้นี้ครับ
หมายถึงว่าตู้อื่นเขาเต็มกันหมด
มีแค่พวกเรา ใช่
และทำไมตู้นี้ไม่มีใครมานั่งเออ
ตู้อื่นเต็มครับ ใช่ครับ
เออเออ
มีพวกเราทั้งหมดแค่5คนครับ
อืม
ทำให้ตัวผมเนี่ยรู้สึกเริ่มแปลกๆในหัวของผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็คิดกันว่า
อืม
มันมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับพวกเราหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าไม่มีใครซื้อตั๋ว หมายเลขที่4เลยครับ
อืมอืม
ครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ก็พูดคุยกันครับเหมือนดูว่ามันแปลกๆไปนะเพื่อน เพราะว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย มันไม่เคยเกิดขึ้นกับพวกเราเลยครับ
อืม
ผมก็ตอบกับเพื่อนไปเออ มันก็นั่นแหละสิ มันคงไม่มีอะไรหรอกครับ
อืมอืม
ครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยก็พยายามเปลี่ยนเรื่องครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นคุยกันครับ เพื่อจะปัดความรู้สึกกลัวเนี่ยออกไปครับ
อืม
มองดูแล้วเพื่อนๆผมที่มาด้วยกันทั้ง4คนเนี่ย เริ่มจะมีความกังวลครับ ด้วยสีหน้าที่บ่งบอกได้เลยว่า เนี่ยเกิดอาการกลัวกันแล้ว แล้วก็ตัดบทครับออกไปครับเอางี้แล้วกันเพื่อน เดี๋ยวพวกเราทั้งหมดเนี่ยจองที่นั่ง แล้วมานั่งใกล้ๆกันนี่แหละ
อืมอืม
ครับเพื่อความสบายใจครับ
ครับ
พอหลังจากที่พวกเราได้นั่งแล้วพวกเราเนี่ย ก็นั่งอยู่ติดติดกันครับ คล้ายกับ1 2 3 4ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นครับ ด้วยเวลาเริ่มดึกขึ้นรวมทั้งรถไฟเนี่ยก็ได้แล่นออกจากสถานี
อืม
ได้ไปพักใหญ่แล้วครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็พวกผมเนี่ยก็เลยมองดูเพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ย บางคนก็ทยอยหลับไปทีละคนทีละคนครับ และผมเนี่ยและตัวของผมเองเนี่ยครับ ก็หลับไปเหมือนกันครับ
อืม
แล้วอยู่ๆพี่ ผมเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายๆกับ เสียงผู้หญิงครับกำลังพูดพึมพำพึมพำอะไรอยู่ครับ
เออ
แต่ผมจับใจความไม่ได้เลยครับ
อืมอืม
ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ พูดอะไรครับ
วันนั้นที่ไปมีผู้หญิงไหม
ไม่มีครับ
ผู้ชายล้วน5 คน
ใช่ครับ
เออเออเออ
สักพักครับผมก็ได้ลืมตาขึ้นพี่ แต่รู้สึกว่า ผมเนี่ยอยู่ในอาการแบบประมาณว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นครับพี่
อืมอืม
ครับ แล้วสายตาของผมเนี่ยก็ดันหันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ นั่งหันหลังให้ตัวผมนะพี่
อืม
ห่างกันออกไปสักประมาณสัก10กว่าที่นั่งนี่ครับ
ครับ
ที่อยู่ด้านหน้าของผมครับ
อืม
ผมเนี่ยก็พยายามคิดบวกไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ย อาจจะเป็นผู้โดยสารที่ร่วมขบวนนี้มาหรือเปล่า อาจช่วงนั้นเขาอาจไปเข้าห้องน้ำก็เป็นไปได้
อืม
ครับ แล้วครับ พวกผมเนี่ยก็ได้เดินทางพร้อมกันกับพวกเราไปครับที่ในความคิดของผมนะ
ครับ
พอผมพยายามเนี่ยส่งสายตามองผู้หญิงคนเนี้ย แต่ลักษณะของเธอเนี่ยครับ ผู้หญิงคนเนี้ย มีผมยาวครับพี่ แล้วก็นั่งก้มหน้าครับ
อืม
พร้อมกับพูดพึมพำพึมพำอะไรสักอย่างอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วทีเนี้ยผมเนี่ยก็เริ่มรู้สึก ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ย ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มกลัวขึ้นมาทันทีครับพี่
อืมอืม
แล้วอยู่ๆพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็ได้ลุกขึ้นครับ
เออ
พร้อมกับเดินไปมาครับอยู่ระหว่างช่องทางเดินมันจะมีช่องทางเดินพี่
ครับตรงกลาง
ใช่ครับ แล้วเธอเนี่ยรู้สึกว่า ผู้หญิงคนเนี้ย แกทำตัวเอียงลงมาด้านขวาครับ
เออ
ลักษณะเหมือน ตัวหักครึ่งครับ
เฮ้ย หักด้านข้างลงมา
ในความ ใช่ครับหักครึ่งคล้ายๆคล้ายๆกับตัวยูครับตัวยูอ่ะที่ว่าเอาไอ้ก้นขึ้นข้างบนนะครับ
เออ เออเออเออ
ครับลักษณะแบบนั้นครับผมมองดูแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเป็นมนุษย์หรือคนธรรมดาเนี่ย ยังไงยังไงก็ไม่สามารถทำลักษณะแบบนี้ได้ครับ
โอ้ย
อย่างแน่นอนพี่
ครับ
ผมเนี่ยพยายามเนี่ยจะข่มตาลงอีกครั้งนะครับ เพื่อไม่อยากเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาครับ
อืมอืมอืม
แล้วสิ่งที่ ผมเนี่ย ได้ยินในช่วงเวลานั้นครับ เธอคนนั้นก็พูดขึ้นว่า อยู่ไหน อยู่ไหน
อืม
แขนฉันอยู่ไหน
ฮะ
แขนฉันหายไปไหน
เฮ้ย
ผมได้ยินเสียงเธอพูดพร้อมกับ เดินไปเดินมาอยู่บริเวณทางเดินตู้โบกี้นี่ครับ
โอ้ยครับ
ผมเนี่ยพยายามครับ พยายามอย่างมากพี่เพื่อจะหลับตา ด้วยความกลัวครับ
อืม
ในความรู้สึกก็อยากจะ เห็น
อืม
แล้วสิ่งที่เธอคนนั้นครับทำให้ผมเนี่ยถึงกับตัวแข็งทื่อขึ้นมาครับ
ครับ
เหมือนกับอยู่ในภวังค์เหมือนโดนเธอสะกด เอาไว้ครับ
เออ
สิ่งที่ได้เห็นคือครับ ผู้หญิงคนนั้นครับ แขนขวาของเธอไม่มีครับ
โอ้ย
แล้วพร้อมกับ เลือดกำลังไหลออกมาจากแขนของเธอครับ
โอ
แล้วเธอเนี่ย
้
ก็เดินไปเดินมาครับ สักพัก แกก็เดินมาอยู่ที่บริเวณ ทางเดินเหมือนเดิมครับ
ครับ
เหมือนกับ เธอเนี่ยกำลังจะมองหาแขนของเธอหรือเปล่า
อืม
อาจจะเป็นไปได้นะพี่
ครับ
และแล้วครับเธอคนนั้นครับ อยู่ๆเธอก็เดินตรงมาที่ผมครับ ที่กำลังนั่งจ้องมองเธออยู่
อืม
แล้วเธอก็หยุดครับอยู่ที่ตรงหน้าผมพอดิบพอดีเลยครับ ผมเห็นได้ชัดเลยว่า ใบหน้าของผู้หญิงคนเนี้ย มีผมยาวครับ
ครับ
ปกปิดใบหน้าของเธออยู่
เออ
พร้อมกับเสื้อที่เต็มไปด้วยเลือดครับ
โอ้ย
จากเสื้อสีขาวครับ
เออเออ
กลายเป็นสีแดงแป๊ดไปเลยครับ
โอ้
ทั้งตัวของเธอครับ ผมนี่รู้สึกว่ากลัวมากครับ
ครับ
จนทำให้ผมเนี่ย ร้องตะโกนออกมาอย่างสุดแรงพี่ สักพักผมก็ได้สติ ขึ้นมาครับ
อืมอืม
ด้วยน้ำเสียงที่ตกใจประมาณว่า <gasps> ประมาณนี้ครับพี่ แล้วก็ตั้งสติอีกครั้งหนึ่งครับ พร้อมกับมองไปรอบๆตัวเองครับ แต่แล้วครับ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้หญิงคนนั้นก็ไม่เห็นครับ
อืม อืมอืม
เห็นแต่พวกเพื่อนๆครับ ที่กำลังนอนหลับอยู่เฉยๆครับ
ครับ
สักพักครับสักพักใหญ่พอถึงจุดหมายปลายทางครับที่จะต้องลงครับ แต่ตัวของผมเองเนี่ย ก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ครับ
อืม
กับเหตุการณ์ที่ผมฝันครับ
อืม
มันฝันเหมือนกับ ความเป็นจริงมาก
โอ้
พอเพื่อนทั้งหมดครับตื่นขึ้นมาครับเห็นสีหน้าของผมเนี่ย ดูรู้สึกว่าแปลกๆไปครับ
ครับ
ก็เลยเอ่ยถามผมว่าเฮ้ย มึงเป็นอะไรวะเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนสีหน้า ตกใจอะไรมาครับ
อืม
แต่ผมเนี่ย ก็ตอบกลับไปว่า เฮ้ยไม่มีอะไรเพื่อน กูแค่ฝันร้ายไปเองว่ะ
อืม
ไม่มีอะไรหรอก ครับแล้วพวกเราเนี่ยครับก็ได้แยกย้ายกลับบ้านกันครับบางคน บ้านใครที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟเนี่ยก็เดินกลับเองครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยอยู่ไกลกว่าเพื่อนครับ ต้องรอครับต้องเดินออกไปนอกชานชาลาครับ
อืม
ค่อยจะโทรหาคุณแม่ให้มารับครับ พอสักพักครับ แม่ก็มารับครับ พอขึ้นรถเสร็จระหว่างทาง นั่งรถไปกลับบ้านครับ
อืม
ตัวผมเองเนี่ยพยายามจะลืม เรื่องที่ผมเนี่ย เกิดขึ้น
ครับ
ในความฝันครับ
อืม
แต่ ลืมมันไม่ได้ครับ
อืม
ผมเนี่ยไม่รู้จะคิดยังไงครับในหัวนี่ มันติดอยู่ในอก
อ่า
ก็เลยจึงตัดสินใจครับ เล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ให้แม่ตัวของผมนี่ฟังครับ
อ่า
ในคืนที่ผมฝันร้ายอยู่บนรถไฟครับ พอแม่ผมฟังจบครับแม่ผมก็หยุด คิดไปพักหนึ่งครับ แล้วแม่ก็พูดขึ้นว่า มันเคยมีเหตุการณ์ที่สถานีรถไฟแห่งเนี้ย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักปี 90 ครับ
อา
มันมีอุบัติเหตุรถไฟตกครับ
อืม
แล้วมีผู้ประสบภัยเหล่านี้ ที่ติดอยู่ในโบกี้เนี้ยโบกี้หนึ่งเนี่ย
อืม อืม
แต่ แม่ก็ตัดบท เพื่อจะไม่เล่าต่อครับ
ครับ
เพราะว่าเราได้มาถึงบ้านพอดีพี่
อาๆ
แล้วเราก็ ลงจากรถขึ้นบ้านกันก็เข้าห้องใครห้องมันครับส่วนตัวผมเนี่ย ผมได้รับฟังมาแล้วจากแม่เนี่ย แต่มันยัง ค้างคาใจผมอยู่
อืม
ผมก็เลยอยากรู้มากครับก็เลยตัดสินใจครับ ไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
อืมอืม
แล้วมันก็มีอยู่จริงครับพี่ ประมาณว่า ในปี 1993 ครับ มันเคยมีเหตุการณ์พลิกรถไฟพลิกคว่ำครับครั้งใหญ่ครับ
อ๋อรถไฟตก
ที่สถานีแห่งนี้ครับ
รถไฟตกราง
ใช่ครับ
อืมอืม
ใช่ครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ย เป็นจำนวนมากครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย มาจากโบกี้หมายเลข4นี้เองครับ
อื้อฮือ
เพราะเป็นโบกี้เดียวที่พลิกคว่ำอย่างรุนแรงพี่
ครับ
แล้วเหตุการณ์เนี่ย ก็พบขา พบแขน
อ๋อ
แล้วก็ชิ้นส่วนมนุษย์ครับที่ตกลงตามรางเหล็กรถไฟครับ
อ๋อ อ๋อๆ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ ประเทศเขานี่เศร้าครับ
ๆครับ
และน่ากลัวครับ
อืม
จนทำให้ผมเนี่ย ไม่กล้ากลับไปขึ้นรถไฟช่วงเวลากลางดึก
อืม
อีกครั้งเลยครับพี่
อืม
แล้วพี่เขาก็แถมท้ายมาให้ ท้ายเรื่องมาว่าครับแกเล่าให้ผมฟังว่าสมัยก่อน รถไฟเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น4โบกี้ครับ
อืม
ครับ จะแยกออกเป็นโบกี้ที่สำคัญสำคัญครับ
ครับ
ก็จะมีโบกี้คู่รัก
อืม
แล้วก็สำหรับโบกี้ครอบครัวครับ แล้วก็แบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เป็นคาเฟ่
อืม
แล้วก็เป็นงานบริการในรถไฟต่างๆครับ
ครับ
ณสมัยนั้นครับ
อ๋อ
เรื่องของพี่ลาหุนก็มีประมาณนี้ครับ
อื้อฮือ เฮ้ยน่ากลัวคุณกี้เล่าได้ดีมากเลยอะมันเห็นภาพมันเห็นภาพกับ
โอ้ขอบคุณมากพี่
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนคนเสียศูนย์ฮะลองนึกภาพตามนะกับคนที่ว่า
ครับ
แขนไม่มีข้างหนึ่งอะ แล้วก็รู้สึกว่าแขนข้างนี้บาดเจ็บเขาก็ตัวงอ
ครับ
ตัวงอด้านข้างนะฮะในฝั่งข้างขวาแล้วก็ตัวเนี่ยมันเหมือนผิดรูปผิดร่าง
ครับ
และสิ่งที่เขาเรียกหาก็คือแขนอยู่ไหน เขาตามหาแขนเขา
ครับ
มันเหมือนจิตสุดท้ายที่เขา เกิดเรื่องเกิดราวเหมือนที่ คุณกี้บอกอะนะครับว่าที่คุณลาอุนเนาะเขาชื่อลาอุนน่ะบอกว่า
ครับ ใช่ครับ
ไอ้วันนั้นน่ะมันอย่างนี้จริงๆฮะแล้วก็รู้สึกว่ามาหยุดตรงเรานี่แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแขนอยู่ไหนแขนฉันอยู่ไหน โอ้โห เฮ้ยแล้วก็โบกี้ที่สี่ก็คือในรถไฟที่เขามีอยู่ก็คือมีแค่สี่โบกี้ เขาจะจัดเป็นสัดส่วนว่าในสมัยก่อนเนาะนี่ครับประชากรก็อาจจะไม่เยอะนะฮะก็จัดเป็นสัดส่วนว่าอันนี้คู่รักก็จะนั่งเป็นคู่คู่กันอันนี้เป็น
ครับ ครับ
family ก็คือครอบครัวอันนี้ก็อาจจะเป็นคาเฟ่ใครที่ชอบมานั่งชิวๆแล้วก็ตู้ที่สี่ก็คือ
ครับ ครับ
รวมกัน ใช่ไหม
ครับจะเป็นงานบริการของรถไฟต่างๆครับก็จะเป็นพวกคาเฟ่ร้องทำเพลงก็ได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ระหว่าง โบกี้เนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันว่าหนึ่งโบกี้เนี่ยจะมีกี่ตู้ครับ
อืมอืม
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าผมได้รับถ่ายทอดมาก็ประมาณนี้ครับพี่เรียบเรียงมากยากมากครับ
อืม เออหนึ่งโบ หนึ่ง หนึ่งโบกี้ก็มีตู้เดียวแหละแต่ที่นั่งเนี่ยจะมีจำนวนเท่าไหร่อะไรอันนี้เราไม่ทราบ
ใช่ไหมครับ อ๋อครับครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่ามีสี่ตู้แล้วเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ย
เพราะ
คนที่หนักที่สุดก็คือตู้สุดท้ายเนี่ยน่าจะมีผลมาก ด้วยแรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยง
อ๋อน่าจะครับ
แรงเหวี่ยงของการที่แบบอะไรแบบนี้หรืออาจจะไม่ได้นั่งกับที่
น่าจะใช่ครับ
อาจจะมีการร้องรำทำเพลงกันสนุกสนานแล้วก็อาจจะแบบไม่
อ๋อ โอ้น่าจะใช่ครับน่าจะใช่เพราะว่า
ได้ตั้งตัว
ตู้สุดท้ายมันเป็นตู้งานบริการรถไฟครับ
อ๋อ
มันเป็นบริการอะไรผมก็ไม่ทราบ
เออเออเออ
เหมือนกันครับ
อาจจะมีอะไรต่างๆปาตรงปาร์ตี้กันได้อาจจะมี
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ครับ
อ่า นะครับโอ้โห ฟังเรื่องนี้นะ อันนี้นะมันเป็นความฝันแต่มันเป็นฝันที่สยองนะ ความรู้สึกเนี่ยมันกึ่งกึ่งจริงกึ่งแบบฝันถูกไหม
ครับ ใช่ครับกึ่งหลับกึ่งตื่นด้วยครับ
เออนี่ เออนี่คือประสบการณ์ของคนที่อยู่เกาหลีเลยนะ เออเขามาเล่าให้ฟังอย่านึกว่าเฮ้ยต่างประเทศเนี่ยที่เขาแบบอ่ะเขาอาจจะไม่มีเรื่องผีหรอกเขาอาจจะไม่เชื่อ
ครับ
นะแต่สุดท้ายดูสิ
อ๋อ ครับ
เออ
คือครับผมวันเนี้ยพี่เนตรวันเนี้ยผมได้ไปทำ
อืมอืม
กิมจิ กิมจิกับ
อืม
แม่นายจ้างครับ
อ่า
ผมจะไปทุกปีครับก็ไปทำร่วมกันครับแกก็เลย
ครับ
เห็นผมว่าผมชอบฟังเรื่องผีแกก็เลยแถมให้ผมว่า
อืม อ้าว
สมัยก่อนครับย้อนกลับไปตอนที่แม่ของนายจ้างผมเนี่ย
เออ
แกเป็นสาวๆอยู่ครับ
อืม
เขาบอกว่าเขาจะมีประเพณีหนึ่งครับ ถ้าสมมุติว่า คู่รักคู่ไหนนี่เสียชีวิตไปครับเขาจะแต่งงานกันนะพี่
อืม ยังไงนะ
เขาจะแต่งงานกันครับถ้าสมมุติว่าฝ่ายชายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แล้วฝ่ายหญิงเสียชีวิตเนี่ย
อ๋อ
เขาจะจับมาแต่งงานกันนะครับ
อ๋อ
เพื่อจะให้ผู้หญิงคนเนี้ยเกิดภายภพหน้าเนี่ยจะได้มีคู่ครับ
อ๋อเหมือนกำลังรักกันยังไม่ได้แต่งงานกันแต่สมมุติว่ามีใครเสียไปก่อนคนหนึ่งก็ต้องจัดพิธีแต่ง
ครับ แล้วก็ ครับ ใช่ครับ ครับ
เออเออเออ
ใช่ครับ ครับแล้วก็อีกหนึ่งความเชื่อเขาว่าเขาจะเชื่อเรื่องเกลือ
อืม
แล้วก็ ฝ้ายผูกแขนสีแดงครับ
อืม
เขาว่าเกลือเนี่ยจะล้างพวก ของสิ่งที่ไม่ดีครับเขาจะชอบเอาวางไว้ที่ตามบ้านครับ
อืม อ่า
เพื่อจะไล่สิ่งพวกผีปีศาจหรือซอมบี้ของเขาใช่ครับ
อัปมงคลอืม อืม
แล้วก็ ฝ้ายแดงเนี่ยครับสีแดงเนี่ยเขาบอกว่าเอาไว้กันพวกผีปีศาจครับ
อืม
ครับเขาบอกว่าแต่สมัยก่อนเขาก็นับถือบรรพบุรุษเหมือนกันกับพวกเราครับ
อืม ครับ เออ
ครับก็ประมาณนี้ครับ
เออ โอ้โห อ้าวนะรอบนี้คุณกี้มาไม่เบาเลยทีเดียวเออด้วยน้ำเสียง
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
การเล่าเออค่อยๆไปค่อยๆฟังค่อยๆลุ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ
สุดท้ายแล้วโล่งอกไปนิดนึงเพราะมันเป็นความฝัน
ครับ
โอ้ถ้ามันเป็นความจริงเนี่ยช็อกนะช็อกนะ
ใช่ครับ โอ้
เออ
ใช่ครับ
เออเออเออ อ้าวโอเคคุณกี้ขอบพระคุณมากๆกับเรื่องเล่าที่นำมาฝากกันจะสั้นจะยาวจะอะไรยังไงถ้าเกิดว่ามีเวลาหรืออ่ะมีเรื่องนะก็นำมาฝากเพื่อนๆได้นะ
ครับ ครับ
เออเออเออ